ครับมื้อนี้ก็มาหากล้วยไปบ่มกันนะครับ <laughs> มีจะเครือบ่น้อเนาะ โอ้นี่ เออเครือนี่ก็คือสิตึงแล้ว เพราะว่าต้นเริ่มล้มแล้ว เออ เอาไปบ่มเนาะคือสิดี ได้กินสุกๆแซ่บๆ ครับสำหรับต้นมันก็ ต้นที่เราตัดเครือแล้วเราก็ไปเอาไปโยนลงสาพูนแล้วครับ เที่ยวเน่าปลาก็สิได้กินนะครับ ปลาพวกปลานิลปลาใน เอ่อปลานิลปลาตะเพียนนะครับ ปลากินพืชมักครับ เป็นอาหารของปลาได้ ต้นมันนะครับ ครับ สำหรับต้น ต้นก็ใบนะครับ โยนลงในสระน้ำ <laughs> เลี้ยงปลา เป็นเหยื่อปลา เป็นอาหารปลาอีกนะครับ นะครับเมื่อวานตัดใบ ต้นแถวหิมสาโยนลงแล้วครับ